สวัสดีครับเพื่อนๆใต้ทางด่วน สเตเดี้ยมทุกคนนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลวันนี้ทีเด็ดบอลวันนี้นะครับก็พบกันเป็นประจำทุกวันครับหลังเทียบรถไปทางช่องใต้ทางด่วน สเตเดี้ยม V สอง ทาง YouTube นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับให้กับใต้ทางด่วน สเตเดี้ยม V สอง ด้วยนะครับผมก็สำหรับ สองตัวเมื่อวานนะครับก็มีลิเวอร์พูลนะฮะนี่แพ้เลยนะครับบุกไปแพ้พาเลสนะครับหนึ่งต่อสองผิดไปนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งเมื่อวานชอบที่อินเตอร์คู่นี้ happy อยู่นะครับก็บุกไปชนะกายาลี่ หนึ่งศูนย์ นะครับอ่ะนั่นคือสองตัวเมื่อวานฮะส่วนวันนี้ ตัวเลือกสองคู่นะครับ คู่แรกวันนี้ไปที่ ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับในเวลา สี่ทุ่มสิบห้าครับลีลเจอกับโอลิมปิกลียงนะครับ วันนี้เนี่ยตามโจทย์แล้วเขาให้ลีลเจ้าบ้านเนี่ยเหนือกว่าอยู่นิดหนึ่งนะครับ ก็จริงๆแล้วลีล กับลียงเนี่ยก็ค่อนข้างสูสีกันนะลีลเนี่ยห้าเกมชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีสิบแต้มอยู่ที่หกส่วนลียงนะครับห้าเกมชนะสี่แพ้หนึ่งมีสิบสองคะแนนอยู่ที่สี่นะครับฟอร์มค่อนข้างโอเคทั้งคู่ นัดล่าสุดครับลีลเล่นในยูโรปาลีก เปิดบ้านชนะ เอส เค บาร์ สองหนึ่ง ส่วนทางฝั่งของโอลิมปิกลียงก็เล่นในยูโรปาลีกครับบุกไปชนะอูเทรค หนึ่งศูนย์ นะครับก็ ผลงานดีทั้งคู่นะครับแต่ว่าลีลเนี่ยจะมีตัวเจ็บเยอะนะครับประมาณ หกเจ็ด ตัวได้นะครับ ส่วนแกนหลักเนี่ยก็ยังมีพวกนาบิลเบนทาเลบนะครับมีทางเดินของฮอคานฮารัสซันนะครับที่เป็นตัวจริงได้นะครับส่วนโอลิมปิกลียงมีเจ็บไป สามสี่ รายนะครับตัวหลักก็จะเป็นพวกมาลิกฟอร์ฟันน่าพาเวลซูสนะครับแนวรุกก็จะมีมาตินซาเตรียโนอะไรพวกนี้นะเออนะครับ ก็ผมว่าสู้กันสนุกแน่นะครับโจทย์ให้ลีลเหนือกว่าแบบนี้เนี่ยดูแล้วโอลิมปิกลียงค่อนข้างจะน่าเชียร์มากๆนะครับคือน่าจะสู้กันได้สนุกนะครับแล้วก็คู่นี้เนี่ยทางโอลิมปิกลียงเนี่ยบุกมาเยือนลีลเนี่ยห้าครั้งหลังเนี่ยคือไม่แพ้เลยนะครับนะชนะหนึ่งแล้วก็เสมอไปสี่ดังนั้นเนี่ยวันนี้อย่างน้อยมุมหนึ่งน่าจะได้ happy ไม่ยากเกินไปสำหรับโอลิมปิกลียงครับ เชียร์ทีมเยือนโอลิมปิกลียงนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งไปที่ลาลิก้าสเปนครับ ห้าทุ่มครึ่ง บาร์เซโลนาเจอกับเรอัลโซเซดัด บาร์เซโลนาตอนนี้ที่สองนะครับหกเกมชนะห้าเสมอหนึ่งครับมีสิบหกแต้ม โซเซดัดออกสตาร์ทไม่ดีเท่าไหร่หกเกมชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สามมีแค่ห้าคะแนนครับก็อยู่ที่สิบสี่เลยนะครับ ผลงานเกมล่าสุดครับทางบาร์เซโลนาบุกไปชนะเรอัลโอเวโดสามประตูต่อหนึ่งทำให้ตั้งแต่ออกสตาร์ทซีซั่นใหม่มาพวกเขาชนะแทบทุกเกมครับมีหลุดเสมอแค่เกมบุกไปเยือนราโยบาเยกาโน หนึ่งหนึ่ง เท่านั้นครับส่วนโซเซดัดเนี่ยเพิ่งจะคว้าชัยเกมแรกได้ก็นัดล่าสุดเลยครับที่บทชนะมายอร์กาได้หนึ่งต่อศูนย์ก็ถือว่าเอาจริงๆก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับผมวันนี้เนี่ยตามทรงแล้วบาร์เซโลนาก็เหนือกว่าเยอะครับต้องชนะสองประตูเพื่อ happy นะครับ อ่าคือบาร์เซโลนาช่วงนี้เนี่ยจะมีตัวเจ็บเยอะหน่อยนะครับ พวกลามินยาเมาราฟินยานะครับอ่าเฟอร์มิโลเปส กาบี้อะไรพวกนี้ก็เจ็บอยู่นะครับ แต่ว่าแนวรุกยังเหลือตัวเลือกอย่างพวกมาคัสแรดฟอร์ด ดานิโอโม ฟอรันตอเลส โรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้นะครับที่ก็ยังเป็นตัวเลือกได้ก็ดูแล้วก็ยังค่อนข้างน่ากลัวอยู่นะครับโดยเฉพาะแผงมิดฟิลด์อย่างพวกเปรดี้นะครับส่วนทางฝั่งของโซเซดาดเนี่ยมีเจ็บไปสี่นะครับตัวรุกหลักๆก็หวังพึ่งทาเคฟุสะคุโบมิเกลโอยาซาบาวอะไรพวกนี้นะครับ โจทย์ถือว่าค่อนข้างสูงแต่โดยรวมแล้วเนี่ย เชื่อว่าบาร์เซโลนาเหนือกว่า ค่อนข้างเยอะนะครับตามโจทย์เลยนะครับคือโซเซดาดเนี่ย ทรงยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับภาพรวมดูแล้วเป็นรองเยอะจริงๆนะครับแม้ว่าบาร์เซโลนาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของตัวเจ็บนะแต่ว่าตัวที่ยังเหลืออยู่ก็น่าจะเพียงพอต่อการที่จะชนะโซเซดาดขาดลอยในเกมวันนี้นะครับดังนั้นคู่นี้ขอเลือกเชียร์เจ้าถิ่นบาร์เซโลนาครับนี่คือตัวเลือกที่นำมาฝากกันนะครับ <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยวันนี้ขอให้ทุกท่านได้ happy มีความสุขเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ